พี่ครับน้องชอบติดเวลาพูดแบบแบบแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือน้องรู้สึกว่าแบบน้องจะทำยังไงให้หายอาการเป็นแบบนี้
กรณีนี้เขาเรียกว่าคำฟุ่มเฟือยในบางครั้งเวลาที่เราคิดเยอะๆพยายามใช้หัวเยอะๆแล้วพูดคำพูดออกมาแล้วเราพยายามนึกบทแต่ละคนจะมีคำฟุ่มเฟือยที่แตกต่างกันบางคนจะลงท้ายด้วยว่านะครับนะคะบางคนก็อาจจะเป็นแบบน้องคือแบบหรือบางคนก็อ่าเอออืมแล้วก็คิดอาจจะเหมือนแบบมีซับไตเติลวิ่งอยู่บนหัวรอบๆดังนั้นเราจะลดอาการแบบนี้ได้ยังไงลองอัดเทปไว้แล้วลองจดดูว่าเรามีคำอะไรฟุ่มเฟือยบ่อยๆเช่นน้องบอกว่าแบบแบบครั้งหน้าลองมาดูว่าเราพูดอัดเทปไว้เราจะพยายามลดคำฟุ่มเฟือยลงได้ยังไงคำฟุ่มเฟือยจะลดลงได้ต่อเมื่อเรามีสติในการสื่อสารเวลาที่เราไม่โลกเราไม่ตื่นเต้นเรามีสติคำฟุ่มเฟือยก็จะค่อยๆลดลงครับ
เหมือนที่พี่ใช้ประจำเวลาพี่กลับบ้านดึกใช่ไหม
เอ่อ เอ่อ สำหรับนักขายท่านใดนะครับหรือทีมขายท่านใดที่ต้องการเร่งประสิทธิภาพของการขายของเราปรึกษาผมได้นะครับผมช่วยทีมของท่านได้อย่างแน่นอนครับ inbox มาเลยนะครับ